จากภารกิจ แปด วัน สู่การติดค้างบนสถานีอวกาศนาน เก้า เดือน ในที่สุด สองนักบินอวกาศชาวสหรัฐ สุนิตา วิลเลียม และแบร์วิลมอร์ ก็กลับมาสู่พื้นโลกแล้วเมื่อเช้าวันอังคารที่ สิบแปด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบห้า แต่ก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ทำไมนักบินอวกาศที่เตรียมใจไปทำภารกิจเพียง แปด วัน ถึงไม่สามารถกลับมาบ้านได้นานถึง เก้า เดือน และนอกจากเรื่องสภาพจิตใจแล้ว การอยู่บนอวกาศนานขนาดนั้น มันส่งผลอะไรกับร่างกายพวกเขาบ้าง ในคลิปนี้เราจะมาสรุปให้ฟังกัน แรกเริ่มเดิมที ภารกิจของนักบินอวกาศทั้งสอง คือการร่วมทดสอบยานอวกาศ Boeing Starliner ซึ่งทะยานขึ้นจากพื้นโลก เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสี่ และถึงสถานีอวกาศนานาชาติในวันที่ หก มิถุนายน
And liftoff of Starliner and Atlas five, carrying two American heroes, drawing a line to the stars.
ตามกำหนดการ พวกเขาควรจะกลับมาสู่พื้นโลกในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน แต่ก่อนจะกลับ ยานอวกาศที่พวกเขานั่งมา กลับมีปัญหาฮีเลียมรั่วไหล และเครื่องขับดันหรือทรัสเตอร์มีปัญหา ลากยาวต่อมาถึงเดือนสิงหาคม นาซาค่อยออกมาประกาศว่า นักบินอวกาศทั้งสอง จะได้กลับบ้านในปี สองพันยี่สิบห้า และต่อมาในเดือนกันยายน ยาน Boeing Starliner ที่มีปัญหา ก็ถูกเรียกกลับพื้นโลกแบบอัตโนมัติโดยไม่มีผู้โดยสาร จากนั้นในเดือนเดียวกัน ยานอวกาศ SpaceX Dragon ก็เข้าเทียบท่าที่สถานีอวกาศนานาชาติ พร้อมกับนักบินอวกาศทีมครูนายอีกสองคน ที่จะต้องมาทำภารกิจบนสถานีเป็นเวลา หก เดือน และยานลำนี้นี่เอง ที่จะพาสุนิตาและแบร์รี่กลับบ้าน แต่พวกเขาจะต้องรอให้ภารกิจของทีมครูนายเสร็จสิ้นเสียก่อน รวมถึงต้องรอให้นักบินอวกาศอีกชุดมารับงานต่อ และในวันที่ สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันยี่สิบห้า สี่นักบินอวกาศทีมครูเทน ก็เดินทางออกจากศูนย์อวกาศเคนเนดี และเข้าเทียบท่าที่สถานีอวกาศนานาชาติ ในวันที่ สิบหก มีนาคม และแล้วในวันที่ สิบแปด มีนาคม หลังจากผ่านมา เก้า เดือน หรือ สองร้อยแปดสิบหก วัน ยานอวกาศ SpaceX Dragon ก็ได้พาสุนิตาและแบร์รี่กลับมายังพื้นโลก พร้อมกับนักบินอวกาศทีมครูนาย แคปซูลของยาน SpaceX Dragon ซึ่งนักบินอวกาศทั้งสี่คนโดยสารอยู่ ถูกปล่อยลงมานอกชายฝั่งฟลอริดา พวกเขาถูกพาขึ้นเรือกู้ภัยเพื่อตรวจร่างกาย และถูกส่งกลับบ้านอย่างปลอดภัย ถึงแม้ว่าในที่สุด นักบินอวกาศทั้งสองจะได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย แต่หลายคนก็กังวลถึงเรื่องสุขภาพของพวกเขา ซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบจากการอยู่บนอวกาศเป็นเวลานาน จากข้อมูลระบุว่า การอยู่กับสภาวะไร้น้ำหนักเป็นเวลาหลายเดือนนั้น ส่งผลเสียหายต่อร่างกายหนักมาก พวกเขาอาจสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปมาก เพราะไม่ได้ใช้ขาเพื่อพยุงน้ำหนักตัว กระดูกของพวกเขาจะเปราะขึ้น ทุกหนึ่งเดือน พวกเขาจะสูญเสียมวลกระดูกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่บนโลก คนเราจะสูญเสียมวลกระดูกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เพราะฉะนั้นหลังจากกลับมาสู่พื้นโลก นักบินอวกาศจะต้องเข้าสู่กระบวนการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมบนพื้นโลก และฟื้นฟูร่างกายเป็นเวลาหลายเดือน และถึงแม้ว่าร่างกายภายนอกจะดูเหมือนกลับมาแข็งแรงเป็นปกติแล้ว แต่ความเสี่ยงจากโรคภัยต่างๆ ที่เกิดจากสภาพแวดล้อมบนอวกาศก็ยังคงมีอยู่ เช่นอาการเมารถเมาเรือ โรคสมองเสื่อม หรือโรคมะเร็งที่เกิดจากการได้รับรังสีเป็นเวลานานเป็นต้น